กลับตัวไม่ยึดติดกับข้าวกลางนา ติ๊กกลับไปใช้ชีวิตที่เรียบง่ายค่ะ สาวติ๊กเธอกลับไปใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายแต่มีความสุขที่สุดค่ะ เรียกได้ว่าเป็นคนที่ชีวิตพลิกผันเลยล่ะค่ะสำหรับสาวติ๊กบิ๊กบราเธอร์หรือกนิษฐรินทร์ พัชรภักดีโชติอดีตภรรยาพระเอกอมตะหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์ที่ทั้งคู่มีโซ่ทองคล้องใจด้วยกันและหนึ่งคนก็คือน้องวีจิเทพพิทักษ์ค่ะต่อมาหลังจากที่สาวติ๊กบิ๊กบราเธอร์จดทะเบียนห่างกันกับทางด้านหนุ่มศรรามเธอก็ทำมาหากินตัวเป็นเกลียวโดยการทำสิ่งที่เธอถนัดก็คือสตันท์แมนและรับงานพรีเซนเตอร์ต่างๆเพื่อหาปัจจัยนั้นไปใช้หนี้ที่เธอเคยสร้างเอาไว้ค่ะในจำนวนเงินที่มหาศาลล่าสุดนี้เธอก็ได้ออกมาโพสต์เป็นภาพที่บอกได้เลยนะคะว่าไม่ยึดติดกลับเนื้อกลับตัวไปใช้ชีวิตที่เรียบง่ายกินข้าวกลางไร่นาหลังจากห่างหนุ่มศรรามมานานหลายเดือนโดยเธอนี้ก็ได้โพสต์ภาพระบุข้อความโดยบอกเอาไว้ค่ะว่ามองดูเส้นทางที่ฉันเดินอยู่เพื่อวีจิเพื่อคนที่รักติ๊กบิ๊กบราเธอร์ไม่ยึดติดกลับเนื้อกลับตัวไปใช้ชีวิตที่เรียบง่ายกินข้าวกลางทุ่งกลางไร่กลางนาหลังห่างหนุ่มศรรามนานหลายเดือนติ๊กเองก็ไม่ยึดติดกลับไปใช้ชีวิตแบบนี้เห็นแล้วก็มีความสุขตามไปด้วยล่ะค่ะ